อีพ่อบอกว่าจังไรก่อนลูก ให้หัดลองสิบเพลงลวด อันนี้ว่าต้องหกเพลงหนึ่งได้ดิ อ่ะอ่ะ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะอาจารย์ อยู่ซื่อๆหนูเมีย เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พอว่าพระท่านเอา พอเบิ่งจากสภาพรู้แล้ว ยังไปต่อไม่ได้ เอานางพอให้นางข้าวเดี๋ยวเอานาง เฮ้ยมึงกันนะจับเจ้าบอกกันกันเป็นยังไงก่อน โอเคป่ะเดี๋ยวนี้
บอจ้ะ
ถามพี่น้องนะฮานดูว่าโอเคป่ะ
พี่น้องโอเคบอจ้า
โอ้ย สาธุเด้อปู่หลักบ้านหลักเมืองเอ้ย ผู้ใดบ่ห้อง ไปเข้าฝันแล้วนะแม่ขอเสียงแน่ โอ้ย ยังมาพักเมียเนี่ยเนาะอีหลาไว้ไปลูก
บ่รู้จ้ะ
เอาลองเบิ้งหนึ่งสองสามไป
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าเขาต้องจบ มือผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้
ห้าหกเจ็ดแปด
ทำที่สอแต่ลุกเป็นไฟเพราะน้องกำอายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานย้อนความมีแหงบ่แบ่งและปานี่ไผ ที่พอกันยังสัวใด จังใดกันนี้บ่ทัน ก็ย้อนน้องเหงากะถึงว่าเขามีใจตรงกัน ที่เกิดความสัมพันธ์ ลับลับแต่ฟ้า ก็เห็น
เอายาวนะฮานยาวไอ้ไอ้
สี่หลีกเว้นทางใดน้อแม่โอ้ยสี่หลีกเว้นทางใดน้อแม่ผัวตัวเป็นเป็นแท้แท้มีมาแล้วเอาเรื่องเฮาอุกอังเอาสิลอเสียดอกจังใดบาปที่อยู่ก่อนลายสมัยนี่น้อนี่ แก้โตไปตีกับแก้ผ้า
เป็นแม่หมอเหรอที่ลูก
เขาสิฆ่าหอทิมแม่นคำสองเหตุผลฟังบอกขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการ
ไปไปไป
ท่านได้ผัวก็พังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับหน้าสงสาร
เฮ้ยเฮ้ย
ถามว่าสัวกระโดดไปความเศร้า น้องเลยกันหายใจต่อไปว่า ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดีเนาะโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีเนาะคงสิบอกพบพ่อจังสี่ดอกแน่นอนลองคิดย้อนลองคิดย้อนลองคิดย้อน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  ลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่นออาย ทั้งตีหายเฮ็ดดีก็บ่อยดากินสุรามาปินบ่ไหวเป็นแต่ละวัน เป็นอานันสิทนอยู่ดอกจังใดน้องเขาหมายชีวิตอย่าเทดอกคนดี ผัวมาผัวมาก็ดีแล้ว